โอ
เฮ้ยโลลิ้ต้าจังเก่งมาก
รีบไปรีบไป
ลดลดลดเก่งที่สุด
ไอ้
ไอ้ส้มทำตาย
คิดว่าไปได้เลยปะ
หลบให้หน่อย <laughs> ไป ตรงห้าม เอ ดี เอ ดี นะเข้าเลย
โอ๊ยกลัวจริงๆทำไมไม่ไปเราเออไปกันดีใจไปกันดีใจ เขาพยายามแล้ว
เอาไว้ไอเกมเซ็งเคงถ้ามันจะต้องแข่งว่าเออทุกอย่างมันต้องเป๊ะพอดีเลยครับคุณเปโกรินทำมาให้คนเล่นทำไมอะฮะกลัวว่าคนจะไม่มีแบบไปอวดเพื่อนเหรอว่าเฮ้ยเนี่ยตายไปร้อยกว่าครั้งแล้วอะโอ้โหคนที่แบบไม่ตายเลยได้เก่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เป็นอย่างนั้นเหรอบ้าปะเนี่ยเอาจริงๆนะถ้าจะเกิดมาให้เป็นเกม free running อะทำไมไม่ตั้งชื่อว่า Nightmare Run ไปเลยหรอวะฮะบ้าปะเนี่ย
เอ้
ไปเปลี่ยนเป็น Nightmare Parkour ดีกว่าไปโธ่เอ้ยเกมเซ็งเคง
กว่าจะ ว่า
ต้องดูดีๆนะ เอ้า
โอ้
โซฟา
ย
หล่นมาทับตาย ตอน test เกมอ่ะ
แน่เลย
คน test เกมได้ด่าปะอยากรู้เลยอ่ะอ่ะไปก่อนเลย ไปก่อนเลย จะได้ไม่โดน hitbox กัน
อย่าเอื้อมมือมานะเว้ย ไอ้กลัว
ไอเว hitbox โคตร โอ้โหทางโคตรแคบ
โอ้โห
hitbox
บ้าเหรอ
hitbox เท่ากำแพงเมืองจีนอะเลิกไหมอาจจะอาจจะต้อง
เป็นบ้าอะไร วะ
uninstall ถ้าอยากดูตอนจบไปดูช่องอื่นอะไรเงี้ยไหมเอาไหม ทั้งหมดนี้เราจะตายศูนย์ให้ทุกคนดูตายศูนย์แน่นอนแน่นอนค่ะตายศูนย์แน่นอน
แสงมันจ้าซะเหลือเกิน
เหมือนลาน boss fight แต่เกมนี้มี boss fight ไหม
เหมือนจะยังไงดีแปลกๆต้องยิงปะ
ยิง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  มามามารอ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  ไม่ได้ได้
มาเฮ้ยนี่นะ
โอ้ยได้เก่งมากพี่พี่
ไปมา
ขวาขวาขวา
รออยู่รออยู่
ซ้ายซ้ายซ้ายขวา อ้า อ๋ออ๋อตอนมันล้มเปโกลินต้องไปตีซ้ำอ๋อโอเค
เดี๋ยว
ทางเดิมทางเดิมซ้ายซ้าย
ไป
ยิงเออ
ไปมา จะไปมันจัง
รอรอรอยิงรอยิงรอยิง
รออยู่รออยู่
โอ้ตายแล้วตายแล้วตัวนึงตายแล้วตัวนึงนี่ดิตายแล้วตายแล้วอ้าว
ไปชิดสักมุมหนึ่งดีกว่าไปชิดสักมุมหนึ่ง
อ่าโอเคได้ไปชีส้มหนู
ได้ปะวะ ไม่ได
อ้าว
้
วันนี้ช่องแชทแต่ว่าตั้งใจดูมากพวกมันว้ายว้าย
ไป
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
วิ่ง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 อ้า
วิ่ง ไม่เห็นจอไฟไม่เห็นแสงไง
ต้องหลบอีกแล้ว อ้า วโอ้ my god
เป็นผม
เฮ้ยเฮ้ยรอก่อนอ้ว
ว่ะ ว้า
อ๋อต้องรีบลงให้มันหาไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน
ไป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  ลงล วู้ฮู้ฮู้ฮู้
วิ่งเลยไปวิ่งเลยไปวิ่งเลยไป
เหมือนจะเหมือนจะลื่น เหมือนจะลื่นนิดนึงเหมือนจะลื่นนิดนึง
เออ
ไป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  เฮ้ยขอขอที่ด้วยขอที่ด้วยอ้าขอที่ด้วย
ขอโทษก็นึกว่ามันพอนี่หว่า
เน้นว่าให้ซื้อเอานะถ้าอยาก
ถูกว้าย
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ว้ายเอ้า
รอดไหมจะไม่ได้จ้างรอดไหม
ทำไม ทำไมเปิดร่มแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะไปเข้าไปเลยตาจัง
แล้วลอยมา
ปี้ไป
ว้าเอ๊ะ
ว่าเอ๊ว้ายอีเวลวง
อย่ายังไงดีอะ
วิ่งต้องวิ่งต้องวิ่งต้องวิ่งไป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 วิ่ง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 จุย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 ว้าอ้า
ไปแล้ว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 สุดไป
ว้าอย่าทำได้นะพี่นะพี่ อ้า ตก วิ่งวิ่งติดหินนะ balance ให้ดีๆ balance ให้ดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีกล่องอะ
กระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นบนกระโดดขึ้นบนขึ้นบนกระโดดขึ้นบนกระโดดขึ้นบนหรือเปล่าหรือเปล่า
ไอ้กล่องนี้
โดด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 จังโดดขึ้น ลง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 ไม่ได้โดดขึ้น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 แล้วก็โดดขึ้นมาโอ๊ย แต่ดูไม่ค่อยเด็กเลยนะ ไปโอ้
ไอ้อุ้ยห้องแบบโอ้ย สวย
เขาเห็นเขาเห็น เอ้ยน้อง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 ถ้าสองทุ่มครึ่งแล้วบอกด้วยนะ จะได้สั่งไก่ อ้า
เออ
อ้า
เอ๊ะต้องวิ่งหรือเราต้อง stealth
นั่นดิหรือเราต้องรีบหลบตรงโต๊ะเหรอ
มันน่าจะน่าจะต้องต้องต้องย่อต้องย่อต้องย่อย่อย่อแล้วก็ลงไป
เอาต้องย่อโอเคได้ได้ได้ โอ้ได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 ้
เออเออ เออหรือว่าข้างล่างเป็นรอเลื่อน
เราเราต้องไปหลบใต้โต๊ะแล้วรู้ปะ
เราดู movement มันก่อนไหม
มันจะนี่ว่ามันหันมาแล้วมันเห็นนะแต่แกว่าแล้ว
ตรงกัน
พร้อมนะ ฮึบห้าฮึบ
ไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเราต้องค่อยๆเดิน
เออลูกเล็กใจร้อน ค่อนข้างใจร้อนเลยอ่ะเอาโถเอ้ยเจ็บไม่จำมีจริงอ่ะ
หรือว่าเราจะ
เฮ้ยเอางี้เอางี้เลยเหรอโลต้าจะมันจะเห็นนะมันจะหันมาอยู่นะมันจะหันมาอยู่นะโลต้าใช่มันจะหันมามันจะหันมาเพราะว่ามันจะต้องไปเก็บเอกสารไง
โชว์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  ไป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 
อยากวิ่งอ่ะ
ใจใจเย็นไว้ก่อนเถอะ
ดู ดูก้อยมีปัญหาแล้วเนี่ย หลบอยู่ใต้โต๊ะก่อนไงแล้วเดี๋ยวเขาออกจากห้องเราค่อยไปเปล่า
อ๋อเขาจะออกปะ
เฮ้ยหรือว่า
ใช่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ว่ะกลับไปก่อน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  ไปเลยไปเลยดูให้หมอไปเลยหรือมันไปเลยได้เหรอ
ไปเลยนี่ไงไปเลย
มันออก ประตูอ่ะมันมีประตูอ่ะ ฉันว่าเหมือนเดิม
โย โยโยอ้าโย
ฉันว่าเหมือนเดิมไปใต้โต๊ะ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 แน่นอนหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว ไปไปไปว้ายโลลิตาจังเธอบังฉันเธอตัวบังฉัน
ขอโทษทีนะตุดตกอ้วนๆไปหน่อย
ถ้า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 ใครออกตัวก่อนคนนั้นต้องไปอยู่ข้างกล่องหน้าโอเคปะ
โอเค
อ้าว อ้าวอ้าว
เอ๊ะ เอ๋
สไลด์อะ
เหมือนเมื่อกี้เขาจะเห็นแบบว่า
ตูดหรือเปล่าหรือตูดชินจัง
เออ ตูดนิดนึงเอ้ยนี่นี่กล่องข้างหน้ากล่องข้างหน้ากล่องข้างหน้าคิดว่าไปได้เลยปะ
หลบให้หน่อย สวัสดีนะคะ
ปีนตัวเองแล้วนะ
สวัสดี
ไอ
เออเออว่ะเออปีนปีนปีนสวัสดี
ไม่ได้ มาแน่ มันจะทำได้ยังไง เออมันเห็นเลยอ่ะมันเห็นเลยอ่ะ เออนี่ไงมัน
โอ้ยยังไง ไปปั๊บ
ไปแล้ว ชิวแล้ว
ว้าย
เอ๊ะ
เอาเธอตายเธอโดนจับตอนสุดท้ายอ้าวตายล่างเป็นพวกมัน วิ่ง ว้าโอ้โอ้จับอ้า โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห ทำไมเป็นเปโกลินทุกครั้งเลยอะเวลา landing ไม่เคย landing ดีเลยอะไปไปไปลงเลยลงเลย
ทำไมเราไม่ได้โอ้ชิ
คุณพระแล้วก็กลับไปเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ดีดี อีกครั้งหนึ่งนะ อ้าวชิบหายไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 
ไม่ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเร็ว
โอ๊ยน่ากลัวเกิน
ไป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 เร็วไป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 
น่ากลัว ว้ายว้าย
ไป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 
กลัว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 
อะไรเนี่ยติดอะไรติดอะไรเนี่ย
สเปซบาร์เข้าได้ดิประตูกลาง
รีบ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 นะ
อ้าเข้าเข้าเร็วเข้าเร็วอย่าอย่าทำพวกเราเลยอย่าบีตีอาจจะสินตี
มาด้วย แค่นี้เหรอได้ได้แค่นี้เหรอ
กระจอกว่ะไกลจอก
โอเค จริงกู
ว้ายเขาลงมาเขาตามมาเขาตามมาเขาตามมา
เอ๊ะเดี๋ยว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  เฮ้ยไปตามสิไปทางไหนไปกุฎจัง
หลบเหรอหลบเปล่า
ไม่ใช่อีกทางมันต้องอีกทางหนึ่งเว้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอีกทางหนึ่งเอ้ย
เออชาเออชา
เออใช่
อ้าวอุ้ยมาแล้ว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 
เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เร็วเร็วเลยจ้าจัง
เฮ้ย ติดติดติด
จ้าจัง อ้าวอ้าว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะชิบชิบชิบไม่ไม่ไม่ไปไปไปอ้าวไปไม่ติดเรื่องโลก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไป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 ได้ได้อยู่ได้อยู่มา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 หลบหลบหลบเลยตาจังหลบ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 
โลกเล็กน้อยแต่ยังได้อยู่
เรามันออกไปก่อนปะเฮ้ยระวังกระจกกระจกกระจกเต็มเลยอยู่ตาจังทำไมทำไมเพลงมาเราเหลือจังวะ
เฮ้ยทำไมเสียงมันเราหรือ เราหรือเป็นอย่างนี้นี่เอง
ต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้ววิ่งสาวสาว
วิ่งวิ่งวิ่งแล้ว
วู้ฮู้หลบเหรอโอ้ไม่ใช่หลบ วิ่งว่ะวิ่งวิ่ง
เร็ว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 
อ้าอ้าอ้า
เออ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 
ได้ยังไง ได้ยังไงได้ยังไง
ไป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 ว้า
ว้า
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 แถวนั้นเก็บมาแถวนั้นเก็บมา
ว้า ววิ่ง
เร็ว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 สิเร็วโอ้ไม่มีเรื่องนี่หว่า
เได้ได้อยู่ได้อยู่วิ่
ไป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 
งโอ้ตื่นเต้น ตื่นเต้นว้าว้า
ไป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 
ว้า
วุ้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 
ปวดปวดปวดตายซะ
ไปไปไป
แกตาย
เอออุ้ยเฮ้ยวิดพื้น
มันไม่เหลือนะ
เต็มมือวิดพื้น
อ่า
ก็ไม่เท่าไหร่ปะ
ไม่เท่าไหร่นะอันนี้อันนี้ยากแล้วเหรอใจ
เออ เฮ้ยเขาติดอ่ะ
เอาติดเหมือนกัน
เขาติดอ่ะติดอะไรอ่ะ
หรือเอานั่นดิให้โดดลงเหรอ
ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะติด
อ้า อ้า ตกกระดาฟาดฟาด อ้าอ้าไม่เอารอรอรอตัวข้างบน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 มา
มาเลย นี่นะ นี่นะ
อ้าอ้าอ้าเอาตัวมันจะ
เออ เฮ้ยระวังมันไม่ได้จ้า ทำไงดี
เฮ้ยเธอเธอต้องเป็นคนโซ่ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องรอดฉันต้องรอดแต่ว่ามันไม่เอามันไม่เอาฉัน
อ้าแก ไปตัวแล้วยิงเลย
มันมาไป
เธอต้องเป็นคนล่อนะเธอต้องเป็นคนล่อ
อ่ะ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 สวยสวยไปไหนอีก
มาไปตัวนึงแล้วไปตัวนึงแล้ว
ชิบหายชิบหายชิบหาย ความสามัคคีเป็นศูนย์อีกแล้ว
เอาไปซ้ำเออ
เอ อยิงรอบหลังค่ะ
แต่เราต้องไปเราต้องไปทางเขาใช่ปะแต่เขาไม่ให้เราไปอ่ะ
คิดว่าไง หรือว่าไปได้เลย ได้ไม่รู้ว่าเราแบบแอบล็อกของ
แล้วคนข้างหน้ามีไม่จับคนข้างหน้าวะจับคนข้างหลังทำไมเนี่ย บ้าวะเนี่ยเออดูถูกแบบว่าไอ้นี่บล็อกของมันคนไปว้าวว้าจ้าจังเลยจ้าจัง
ชิบหายแล้วขนาดนี้มันจะเป็นไปได้ยังไง บ้าไปแล้ววันนี้ไงมันยิงยิง ยิงยิงชิบหายไม่ทันไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน้
โอ ทำไงมันให้วิ่งอะเนี่ยมันให้วิ่งมันให้วิ่งไป วิ่งเลยสับเลย
อืมได้จริงเหรอ
เอ๊ะเราเป็นคนเดียวเหรอ
เนี่ยมันมีอันนึง
มามามาเฮ้ยมันกำลังฝึก ไหนเจ้าบอกมีอีกอันหนึ่งขอดูหน่อยอ๋อ เอ้า อ๋อกุญแจอยู่ตรงนั้น
โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ
ประเด็นคือจะเกาะเชือก เนี่ยโอ้
<laughs>
ยระบบมันทำมาว่าใส่เครื่องจริงๆเลยอะ
เอ๊ะ ยัดไปแล้วนะจ๊ะ
ไป วิ่งวิ่ง
หัววิ่งเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้าวิ่งข้างหน้ามาไป อ่ะอ่ะ
ไม่อยู่
ไม่ทันโอ๊ยต้องวิ่งไปเลยโรลิต้าจังไปก่อนออกไปออกประตูแล้ววิ่งไปก่อนเลยวิ่งนำหน้าไปก่อนเลย
แต่
ชัดเลย ชัดเลยทีนี้
ติดเคยหน่อย
มา
เออเหมือนจะตายวะ โดดไม่ขึ้น
นั่นไงเอางี้โรลิต้าไปก่อนไป โรลิต้าไปก่อนไปอ่ะเอาไป
แต่
จะวิ่งซิกแซกทำไมเธอจะวิ่งซิกแซกทำไม เธอไม่ต้องวิ่งซิกแซกไม่ต้องซ้ายขวาไม่ต้อง
เฮ้ยเขา เกีย
อี เอส
เขา
ซี เธอไม่ต้อง เอ ดี เอดี
หนึ่งความ
ลิต้าจังถ้ารอบนี้เห็น เอ ดี เอ ดี นะจะไปที่บ้านเธอจะจะตีตูดเธอสามทีด้วย ไป ต้องห้าม เอ ดี เอ ดี นะไปก่อนไปก่อนเข้าเลย
โอ๊ยกลัวจริงๆทำไมไม่ไปเราเออ เป็นคนใจ เป็นใจ เขาพยายามแล้ว
เอาไว้ทำให้ได้นะ
เจ็บ
เอาไว้ไปวิ่ง
โอ๊ยไม่ได้แล้ว
เออ ไป
ชิบหายละ
ไปช้าไป รีบไปเลยรีบไปดันเลยดันเลย
แต่อยู่
โอเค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 ไปซ้ายซ้ายซ้ายไปเลย โอ้ไม่ทัน
ได้แต่ขีด
เนี่ยแหละไอเกมเซ็งเคงถ้ามันจะต้องแข่งว่าโอ้ยทุกอย่างมันต้องเป๊ะพอดีเลยครับคุณ Pekorin ทำมาให้คนเล่นทำไมอะฮะกลัวว่าคนจะไม่มีแบบไปอวดเพื่อนหรอว่าเฮ้ยเนี่ยตายไปร้อยกว่าครั้งแล้วอะโอ้โหคนที่แบบไม่ตายเลยได้เก่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เป็นอย่างนั้นเหรอบ้าปะเนี่ย
โอ้ยแล้วกระโดดไม่ขึ้นอีกแล้วไอ้กรวกเอ้ยไม่เกย
เลิกไหมอาจจะอาจจะต้อง
เป็นบ้าอะไร วะ
uninstall ถ้าอยากดูตอนจบไปดูช่องอื่นอะไรเงี้ยไหมเอาไหม
ทำให้มันดีๆแล้วตายเถอะโรบิน
ไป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  ไปเร็วเลยตาจัง
ไปแล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วโอ้ เห็นไหมบอกแล้วว่ามันต้องด่ามันถึงจะได้ วิลูกมันมาลูกมันมา
เฮ้ย ไปไม่ได้มาไม่ได้หรอกโดดไม่เป็น
อ้าวแล้วทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะ อ๋อเดี๋ยวยังไม่ออกโอเคตรงตรง
อ้าว อันนี้น่าจะทำไปต่อ
มาเลยจ้า
โอ้ ย
มาเลยจ้าวิ่งเลยจ้า ทางนี้ทางนี้อันนี้อันนี้อนุญาตให้ซิกแซกได้ทางนี้
ชีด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 โอ้โห ไอ้ ไอ้ลุง
ปวดหัวเลยว่ะคันหัวละไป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 
ว้า
ขวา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 ออกออก
เอ้ย ไป
ออกอย่าบักอย่าบักอย่าบัก ไป เอ้า
เอาอีกรอบหนึ่งปะเอาอีกรอบหนึ่งต้องสามรอบ
ไปเอ้า แล้วประแจมันจะเก็บเข้าไปทำไมวะแค่เดินชนอะเก็บทำไม
ถามมัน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 
เออ เก็บทำไมแค่เดินชนประตูเไอ้ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ยูริสำหรับกำลังใจด้วยนะคะไอ
เออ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 
เกม สิ่งเพลงนี่จะเป็นเกมที่หนูด่าอีกแล้วเหรอเกมผีที่หนูด่าทุกเกมเลยตอนเนี้ย
ดับมัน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 
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
สู้เข้าสู้เข้าสู้เข้าหนึ่ง
สอง
สอง สาม
สามไป
ต้องเก็บเก็บมาแจกก่อนจะได้วิ่งเร็ววิ่งเร็วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายชิบหายชิบหาย
ยิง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  ไปโดด โดด
โอ๊ย
โดด
โอ๊ย
ไอเกมเวนเอาจริงๆนะ
ไม่งเอ้ย
เอาจริงๆนะถ้าจะเกิดมาให้เป็นเกม free running อะทำไมไม่ตั้งชื่อว่า Nightmare Run ไปเลยหรอวะฮะบ้าวะเนี่ยเฮ้ย ก็เลย
โอ๊ยเสียงเคร่งเสียงเคร่ง เอ้ยกว่าจะ
ไปเปลี่ยนเป็น Nightmare Parkour ดีกว่าไป
ธนู ว่า
parkour
ปักธนู
ทั้ง parkour ทั้ง run อะเอามาให้หมดเลยถ้าจะเล่นเอาอะไรอย่างเงี้ยนะโธ่เอ้ยเกมเซ็งเคร่ง ว้า
ธนู
ตามไว้นะตามวะ
ซิง โอ้โอ้โอ้ชิบหายชิบหายชิบหายเอ้ยนี่ยา
เอ้า เอาใหม่เอาเยอะ โลลิต้าขึ้นไปก่อนเลยโลลิต้าขึ้นไปก่อนเลยเออได้แล้ว
เออ ไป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 
ไป
ขึ้นไปลง สักที
โอเค
เออ ให้ตายเถอะเอ๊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 ะลูกมัน
อืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอันนี้ต้องทำอะไรอ่ะ เฮ้ยดึงดึงดึงอีกรอบนึงไป
ชิบหายโอ้
โลลิต้าจัง
ย ให้ตายเถอะเอ๊ะ
อะไรเนี่ยเดโมโกกอนหรือเปล่า ดูทรง
โอ้ขายขายเอ้
โอ้ยเดโมโกกอน
ย
ดันหรือดึงดันหรือดึง โอ๊ยดันเหรอ เนี่ยโอ้ วิ
ขอลอง
ว้าวคุณดูคุณพี่ดี ไก่โยมแล้วสั่งใหม่ขอตังค์ไปสั่งใหม่ได้ไหม อย่าไปโดนเท้ามันนะ เอ้าโดนเท้าอ่ะ
ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยติดอะไร
วิ่งมาเลยอ้า
โอ้โหไม่เป็นไร save แล้ว save แล้วเมื่อกี้ save
เสียงแหบเสียงแห้งแล้วเนี่ย วิ่งไปเลยโอ๊ยตอนแรก
โอ้ย
ตอนแรกจับตรงไม่ใช่หรอแล้วทำไมอยู่ดีๆมาเอียงอ่ะ
มันต้อง
ต้องดูดีๆนะ เอ้า
โอ้
โซฟา
ย
หล่นมาทับตาย
บ้าจริง
บ้าแกเถอะถามจริงโอ้โหทำเกมโซฟาหล่นมาทับยังตาย
ๆฟ้าเกี่ยวขานิดนึงนะอันนี้
เออแค่โซฟาหล่นมาทับตายคือพี่อยากให้ฉากนี้มันมีโซฟาผ่านหน้าแต่มันดันมาเอิงทับหนูตาย
แย่มากพี่ชายเหลือจะเชื่อ
จำนะทุกคนไอเกมนี่นะคนตายเพราะโซฟาหล่นทับ มีอยู่จริง
เอ้ย
ไอเวนอยากให้ผ่านปะถามจริงอยากให้เล่นให้จบปะ เริ่มหงุดหงิดแล้ว เริ่มหงุดหงิดแล้วเป็นไรบ้างปะแค่โซฟาปัดโซฟาให้มันออกไปอ่ะมันยากมากเหรอ ไอ้เวน
โอ้ ย
โคตรบ้าเลยโดนโซฟาทับตายเกมโอ้โห อย่าพูดว่าตัวเองเป็นเกมจากค่ายอย่าพูดว่าตัวเองเป็นเกมดังเลยถ้าวิธีตายจะทุเรศทุรังขนาดนี้โคตรบ้าเลยโดนโซฟาทับตายไม่อยากจะเชื่อเอาไปเล่าให้คนดูฟังคนดูยังขำเลยหนูตายสี่รอบเพราะโซฟาค่ะเอาพี่ลองเอาไปเล่าดูนะ พี่ลองเอาไปเล่าดู พี่ไม่ขำตัวเองบ้างเหรอดูถามจริงเหอะไอ้ภาคเนี้ยห่วยแตกที่สุดเลยเอาจริงๆนะถ้าสร้างได้ดีแค่สองภาคอะไม่ต้องสร้างภาคสามหรอกเก็บเอาไว้ให้มันอยู่บนหิ้งอย่างนั้นแหละไม่ต้องเอาลงมารู้เปล่าโทษนะโรยต้าจังอารมณ์เกมอารมณ์เกม
เออ ใช่นะ นี่โอเค เข้าใจได้ลงเกมลงเกม
อารมณ์เกมอารมณ์เกมขอโทษขอโทษอ่ะคุณแมวทุกคนด้วยนะคะเมื่อกี้ใครก็ไม่รู้ค่ะหนูไม่รู้จัก
ระวังโซฟานะ
เมื่อกี้ใครก็ไม่รู้ค่ะหนูก็ไม่รู้จักเหมือนกันไปค่ะ ไปค่ะทุกคนขอนี่ได้ปะขอไลฟ์แบบระบายเกมเนี้ยให้หนูละหนึ่งชั่วโมงได้ปะแต่หนูมาเลยตั้งชื่อเกมนี้ว่าอะไรนะครับตายซ้ำตายซากตายอยู่อย่างนั้นตายอยู่ทั้งวันตายน่าเบื่อตายแบบโง่ๆตายอะไรก็ไม่รู้เกมที่ขโมยรอยยิ้มในคืนนี้ถูกเราโดนดับหนึ่งโซฟาเรากะ
ไม่ไม่ไม่ เออ
พูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะไอ้แกฮะไอ้แกมันจะพูดอย่างนี้ได้ยังไงเรื่องไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องจริง อุ้ย
โอ
อุ้ยโรนิ้ต้าจังเก่งมาก
รีบไปรีบไป
ลดลดลดเก่งที่สุด
ไอ้กลัว
โดนศพทับตาย โดนศพทับตายเห็นไหมเห็นไหม
ของ ไอ้สัสไอ้มัน มันโดนอะไรผมงอกครับหรอ
อ้าย โดนอะไรทับตายแน่นอนโดนศพทับตายโอ้
มันโดนแค่แบบปลายผมงอกแค่นั้นเลยเว้ยเอาจริงๆนะ
ย โอ้โห
มึงเรียกว่า
หนูว่ามันเกินไปตั้งแต่โซฟามันบินได้แล้วทุกคนอุ้ยมันตาบอดหรือมันตาไม่บอดวะ
เขาว่าบอดว่ะ
โอเค
มันหน้าไม่ไหม้เนี่ย มันคือไอตัวเดียวกับที่
ไอเชี่ยตามันไม่ได้บอด
เอาผม
ไอ
โอ้ใกล้เกินไปไม่ได้
โอ๊ย
hitbox มันเป็นอะไรเนี่ย hitbox มันเป็นอะไร
กระโดด hitbox ก็แปลกตอน test เกมอ่ะคน
แน่เลย
test เกมได้ด่าปะ อยากรู้เลยอ่ะอ่ะไปก่อนเลยไปก่อนเลยจะได้ไม่โดน hitbox กัน
อย่าเอื้อมมือมานะเว้ย ไอ้กลัว
ไอเวน hitbox โคตรโอ้ทางโคตรแคบ
โอ้โห
hitbox
คือบ้าเหรอ
hitbox เท่ากำแพงเมืองจีนอ่ะทุกคนเข้าใจปะเราเอาเกมนี้ไปเล่นกับเพื่อนที่เราแบบรู้สึกรักเพื่อนมากดูนะแล้วเรากับเพื่อนอาจจะอาจจะแบบต้องหยุดงานนะเพื่อแบบว่าไปพบจิตแพทย์
มันอาจจะเป็น อาจจะใกล้พยาบาลเกินไปว่ะ เนี่ย
โอ๊ยจะหมดความอดทนแล้วนะเว้ยเกมเสียงเค้กนี่น้องที่นอนอยู่บนพื้นจะได้เล่นหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ถ้าถ้าเป็นน้องรักหนูหนูจะบอกว่าอ้า
จะหมดละความอดทนอะ
ใช่จริงเห็นปะขนาดหนูใต้ยังไม่ไหวเลยหนูไม่ใช่คนแรกที่ไม่ไหวนะโอ๊ยหนูกด spacebar แล้วหนูกด spacebar แล้วจริงๆดูทางดีๆนะดูทาง
โอ้ย
โอ้โห โลกมันใจร้ายกับเธอก่อนสังคมสังคมฉันจะทำทำให้ฉันเป็นคนแบบนี้
อะไรทำไมโอ้ยไม่เออกี่เฟสเนี่ย
อุ้ย
ขออีกสองสามสี่เฟสก็
ไอ้ผู้พัฒนาเกมไอ้เวนอย่าให้รู้นะ
โหสามเฟสอะ
ว่าคืออะไรบ้างเอาไม่ได้ไปทุบไม่ได้ด้วย
สามเฟส
ขอบคุณนะคะ
โอ้โห
โอ๊ยมันเป็นอะไรกับการทำให้เฟอร์นิเจอร์เกมนี้มันฆ่าคนได้ปะเนี่ยหนูจะจบกันตั้งนานแล้วจะหกชั่วโมงของจริงแล้วเนี่ยต้น Nightmare เลยอาจจะเก็บเป็นฝันได้เลยนะจริงๆเกมเนี้ย
ว่าอันนี้คือตั้งใจตามคอนเซ็ปต์เกมที่เราตั้งไว้
เออ
คิดว่าน่าจะน่าจะน่าจะ
Big Nightmare ใช่ไม่ใช่ Little ละ Big โคตร Big Nightmare เลยล่ะ
คิดว่าตีได้ปะเขาว่าได้นะ
โอ้ยได้
เนี่ย นี่นะ
โอ้ เอาว่ะ
สามทีด้วย
ในที่สุด
ขอกันทีไปซะ
ไปจ้า ตื่นยังนอ มีคนเฝ้ารอเขาได้เธอเฝ้าหน้าจอรอเจอกับเธอคุณนายตื่นสายโทรปลุกดีไหม ไม่อยากวุ่นวายไม่รู้เธอหลับหรือตายคุณนายจะตื่นเมื่อไรผมคอย ตื่นยัง